ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก Crafting Education อ้าวนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาสอบปรุงยาแปลงร่างกันนะ อืม
เย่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  กูชอบปรุงยาว่ะ ไปเลยนักเรียน
อ่า นี่คือสนามสอบ ฝ่ายชาย
เว้ยเย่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 
ฝ่ายหญิง คู่แรก สเกลตัน
นายจะทำอะไรเหรอสเกเลตันไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เงียบแดก เออ โอ้โห เปลี่ยนสีได้ไงโอ้ไม่ไหวเลย ตัวฉันนี่ นี่เป็นไงล่ะใช้ได้หรือยังเออเก่งมาก
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
นี่ดูกูนี่ เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เสียงมึงไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ เป็นไง เฮ้ยมึงกระเทยปะวะ มึงดูกูกูจะแปลงร่างให้มึงดูนี่ดูดูนี่กูเจ๋งกว่ามึงนี่อ่ะอ้าว มึงก็ไม่ต่างอะไรจากกูหรอก เฮ้ยจึ
อืมไม่ได้เลยนักเรียน
โอ้โหไม่ไหว เออ นี่นี่เป็นไง กินแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนเราจะไปกอบกู้โลกฟิวเอ้ย มันไปแล้วกลับไปตากูมั่ง เงียบ แดกก็ไป เราเป็นแบทแมน ไปช่วยโลกกันดีกว่า ไปละ
อืม
เยี่ยมมาก
ใช้ได้ใช้ได้
อืมมาเรามาแดนด้วยกันนะ จึ๊บจึ๊บมาหนึ่งสองสามกิน กินเงียบ ตุ้มป่ะไปแดนกัน เจาะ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 เอ้ยเจาะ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 เป็นไง เยี่ยมมากทั้งคู่เลยต่อไปตาแกแล้ว เงียบ ยึบกินยึบ ตุ้มเย่กูมีมือแล้วนี่ดูกูนี่ เฮ้ย กินเงียบ ปุ้งโอ้ยสาวสวยเยี่ยมมาก เงียบเงียบเงียบมึงจะทำอะไรเหรอเยลลี่ไม่รู้เหมือนกันอะ เออ อ๋อ เออ นี่เดี๋ยวดูกู จึ๊บ กิน ตูมเป็นไงเป็นกระต่ายน้อยเยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก
ใครใครตกเลี้ยงพิซซ่าครูด้วย
อ้อ อืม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  บายนะจ๊ะทุกคน
อีอี
บ๊ายบาย